กลางปี สองพันยี่สิบ เมืองหลวงของไทยถูกจัดอันดับเป็นเมืองสตรีทฟู้ดอันดับหนึ่งของโลก รองลงมาคือโตเกียว และนี่ถือเป็นโอกาสที่ดีหากคุณกำลังมองหาธุรกิจร้านอาหาร แต่ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไร อยากมีร้านแบบไหน หรือต้องทำยังไง วันนี้เราขอเสนอซูชิอีสาน แฟรนไชส์ร้านอาหารสตรีทฟู้ดที่ไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ร้าน และแอปพลิเคชันที่เข้ามาช่วยในเรื่องการตลาดออนไลน์ และการบริการลูกค้า ในส่วนของอาหารซูชิอีสานได้นำเอาวัฒนธรรมญี่ปุ่นไทยอีสานเข้ามารวมกันอย่างลงตัว จนเกิดเป็นซูชิที่ใส่ความเป็นอีสานเข้าไป อาทิเช่น ซูชิข้าวยำตำงา เป็นการนำงามาคั่วไฟให้หอม จากนั้นนำไปตำแล้วยำกับข้าว นำข้าวยำที่ได้มาห่อกับสาหร่ายแบบโฟโตมากิ ใส่ไส้ตรงกลางด้วยไข่เจียวและผักต่างๆ ซูชิหน้าอ่องมันปูนา ข้าวพันกับสาหร่ายแบบกุนคันมากิ ท็อปปิ้งด้วยอ่องมันปูนาสูตรลับฉบับอีสาน คลุกเคล้ากับเนื้อปูแน่นๆ รับประทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดและวาซาบิอร่อยเป็นที่สุด ซูชิหน้ามันกุ้งแม่น้ำ มันกุ้งแม่น้ำคลุกเคล้าเนื้อกุ้งแน่นๆ ท็อปบนข้าวพันสาหร่าย นอกจากนี้ยังมีซูชิหน้าต่างๆ เช่น ข้าวยำปลากระป๋อง ไส้กรอกอีสาน กุ้งเต้นแซลมอน แจ่วกระดูกอ่อน ซูชิหน้าปลาไหล ยำไข่มดแดง แทนการใช้ไข่แซลมอน และเมนูต่างๆ เกือบร้อยเมนู ส่วนต่อมาคือร้าน หากคุณอยากจะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นสักร้าน แน่นอนว่าใช้เงินลงทุนไม่ใช่น้อย ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่า ค่าตกแต่งร้านเป็นต้น ยิ่งทำเลดี ค่าเช่าก็ยิ่งแพง ไม่ว่าจะเปิดหรือปิดก็ต้องเสียค่าเช่ารายเดือน หากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ หรือต้องปิดกิจการ เงินที่ตกแต่งร้านไปก็อาจกลายเป็นศูนย์ได้ เราจึงสร้างฟู้ดทรัคที่มีนวัตกรรมด้านพลังงาน เป็นรถขายอาหารที่ใช้ระบบไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ มีอินเวอร์เตอร์เพื่อแปลงกระแสไฟสำหรับใช้กับเครื่องไฟฟ้าในครัว มีแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอรอนฟอสเฟตที่มีคุณภาพสำหรับเก็บสำรองไฟ สามารถให้พลังงานที่สูงกว่า อายุการใช้งานที่มากกว่าแบตเตอรี่รุ่นเก่า ชาร์จได้ไว ไม่เป็นพิษ รวมราคาทั้งหมดเป็นเงินสามารถลงทุนได้ ซึ่งมีข้อดีดังนี้ เป็นพลังงานสะอาด ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของทำเล จะขายที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นชายหาด สถานที่ท่องเที่ยว งานประจำปี หรือแหล่งผู้คนพลุกพล่าน นอกจากนี้เรายังมีแพลตฟอร์มที่ทำให้ลูกค้าสามารถเลือกสั่งอาหารผ่านมือถือสมาร์ทโฟน สะดวกประหยัดเวลา และไม่ต้องมายืนต่อคิวหน้าร้าน มีระบบ จี พี เอส ทำให้ลูกค้าทราบตำแหน่งที่อยู่ของร้านณปัจจุบัน ด้วยความเป็นซูชิที่ปัจจุบันได้รับความนิยมไปทั่วโลก ด้วยเอกลักษณ์และเทคโนโลยีที่เรานำมาใช้ ที่จะทำให้ซูชิอีสานดังไกลไปทั่วโลกอย่างแน่นอน และนี่คือสามสิ่งที่ไม่เหมือนใครของซูชิอีสาน